สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT 16 นาฬิกาค่ะ บ่อนคาสิโนในฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชายอมหยุดการก่อสร้างอาคารถาวรริมคลองลึกแล้ว หลังจากการที่กระทรวงต่างประเทศของไทยได้ทำหนังสือประท้วงเนื่องจากผิดข้อตกลงเรื่องการปักปันดินแดนค่ะ กรณีบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาก่อสร้างอาคารเพิ่มเติมบริเวณที่ติดริมคลองลึกซึ่งเป็นคลองกั้นพรมแดนไทยกัมพูชาด้านหลังตลาดโรงเกลือตรงข้ามกับคลองกับบ้านคลองลึกตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วทำให้มีดินไหลลงไปในลำคลองจนตื้นเขินซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงไทยกัมพูชาเรื่องการปักปันเขตแดนที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนทั้งสองประเทศได้ทำข้อตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ ว่าไม่ให้มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรบริเวณชายแดนในระยะ 30 เมตรจนกว่าการปักปันเขตแดนจะแล้วเสร็จและกองกำลังบุรพาได้ประท้วงให้หยุดการก่อสร้างถึง2 ครั้งแต่นายทุนบ่อนคาสิโนยังคงดำเนินการโดยไม่ฟังคำทักท้วงทางกองกำลังบุรพาจึงทำเรื่องเสนอไปยังกระทรวงการต่างประเทศ ให้ทำหนังสือประท้วงไปยังรัฐบาลกัมพูชาอย่างเป็นทางการในที่สุด เช้าวันนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานประสานงานชายแดนกัมพูชาไทยของกัมพูชาได้เจรจากับนายก๊กอานเจ้าของบ่อนคาสิโนดังกล่าวและเป็นที่ปรึกษาสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาจนนายก๊กอานยอมหยุดการก่อสร้างไว้ก่อนพร้อมทั้งโกยดินขึ้นมาจากคลองลึกในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ โดยจะมีหน่วยงานทั้งสองฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชาร่วมกันเป็นสักขีพยาน อย่างไรก็ตามทางฝ่ายไทยจะตรวจสอบการก่อสร้างฝั่งปอยเปตอย่างใกล้ชิดเพราะยังคงมีการก่อสร้างอาคารตามแนวคลองลึกฝั่งกัมพูชาเป็นจำนวนมากค่ะ กรุงเทพมหานครเตรียมความพร้อมในการเปิดตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมค่ะ นายอรรถพรสุวัฒนเดชารองปลัดกรุงเทพมหานครนำคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนล่องเรือคลองผดุงกรุงเกษมจากท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงถึงท่าเรือวัดสมนัสเพื่อสำรวจความพร้อมและประชาสัมพันธ์โครงการตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งจะจัดตั้งตั้งแต่สะพานอรไทยถนนลูกหลวงถึงบริเวณเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ระหว่างวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถึง 1 มีนาคมนี้เพื่อส่งเสริมให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพรวมทั้งสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนโดยแบ่งพื้นที่เป็นตลาดบกและตลาดน้ำซึ่งตลาดบกจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาจะมีซุ้มขายของกว่า 40 ซุ้ม ส่วนตลาดน้ำจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาจะมีเรือพายขายของกว่า 80 ลำ โดยกรุงเทพมหานครได้จัดทำโป๊ลอยน้ำที่สามารถรับน้ำหนักได้ 350 กิโลกรัมต่อตารางเมตร ให้ประชาชนได้เดินเลือกซื้อของอย่างปลอดภัย สำหรับประชาชนที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวสามารถไปจอดได้ที่วัดสมนัสวิหารและวัดมกุฏกษัตริยารามริมถนนลูกหลวงและสนามม้านางเลิ้งโดยจะมีรถรับส่ง ขออภัยค่ะโดยจะมีรถรางรับส่งตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาส่วนผู้ที่ใช้บริการรถไฟใต้ดินให้ไปลงที่สถานีหัวลำโพงซึ่งจะมีเรือรับส่งตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงแก๊สน้ำตาใส่แฟนบอลชาวบราซิลหลังจากก่อเหตุขว้างก้อนหินใส่กันในเกมดาร์บี้แมตช์ของรัสพอลิดาค่ะ เจ้าหน้าที่ ตำรวจยิงแก๊สใส่น้ำตาแฟนบอลชาวบราซิลหลังจากก่อ
Palmeirenses revidaram, arremessavam objetos e lançavam rojões contra os PMs.
เหตุขว้างก้อนหินใส่กัน ในเกมดาร์บี้แมตช์ของรัส พอลิสตา
Apesar das bombas e tiros de bala de borracha,
เกิดเหตุการณ์จลาจลในวงการฟุตบอลอีกครั้งในเมือง
uma família de crianças ficaram no meio do tumulto.
เซาเปาโลเมื่อแฟนบอลชาวบราซิเลียนก่อเหตุความ
Esse grupo de policiais acabou sendo cercado e atacado com objetos.
วุ่นวายขึ้น ภายหลังจาก จบ เกมการแข่งขันฟุตบอลรัสพอลิสตาแชมเปี้ยนชิพ
Ficou difícil se proteger do gás lacrimogêneo.
ซึ่งเป็นนัด ดาร์บี้แมตช์ระหว่างคอรินเทียนพบ
Um PM retira torcedores do local de perigo.
พันส์ไมรัส โดยเกมจบลงด้วยประตูชัยของวิกตอร์ฮูโกช่วยให้พันส์ไม
Três pessoas ficaram feridas.
รัสบุกชนะคู่ปรับ 1-0 เดิม
Corintianos chegaram provocando e também tiveram que ser contidos.
เกมนี้สหพันธ์ฟุตบอลของรัสพอลิส ตา
Polêmico, mas foram detidos e chegaram no final da linha.
ไม่ อนุญาต ให้แฟนบอล พันส์ไมรัสเข้าไปชม ภายในสนาม
Três deles foram identificados, mas afastar torcedores dos dois clubes que se aproximavam do estádio.
แต่บรรดากองเชียร์ได้ยื่น เรื่องฟ้อง ก่อนศาลจะตัดสินให้แฟนบอลของพันส์ไมรัสเข้าชมเกมได้เพียงไม่กี่ร้อยแต่ยังเกิดความวุ่นวายขึ้นหลังจบเกมเมื่อแฟนบอลคอรินเทียนขว้าง
Palmeirenses revidaram, arremessavam objetos e lançavam rojões contra os PMs.
ก้อนหินใส่แฟนบอลคู่ปรับ
Apesar das bombas e tiros de bala,
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้อง ใช้แก๊สน้ำตาเพื่อ สลายกลุ่มและตาม
o tumulto começou quando a polícia tentou afastar torcedores dos dois clubes que se aproximavam do estádio.
รายงานข่าว ไม่ระบุว่า มีผู้บาดเจ็บ หรือเสียชีวิต ค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวภูมิภาคได้ในเวลา 17:30 น.วันนี้ดิฉันการพิชาแสนเสาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไม้สวยงามและคงทน ใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สื่อความหมายมากมาย ขอเชิญคนไทยร่วมกันอุดหนุนดอกกล้วยไม้ของเกษตรกรไทยในทุกโอกาส ทั้งการประดับตกแต่ง การสร้างสรรค์งานศิลป์ การจัดประชุมสัมมนา งานเลี้ยงสังสรรค์รื่นเริง เพลิดเพลินกับการชมและซื้อกล้วยไม้หลายสายพันธุ์ที่ตลาดกล้วยไม้คุณภาพ ข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่เชิงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ถึงเชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์จำหน่ายทุกวัน ระหว่างเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2558